กลายเป็นว่าพูดภาษาไทยต่อหน้าสาธารณชนรู้สึกอับอายมาก คนที่ติดตามจูมานะคะ จะรู้ว่าจูอะเรียนจบจากที่จีนแต่มหาลัยที่จูเรียนเนี่ยมันจะเป็นมหาลัยอินเตอร์นะคะ ก็จะมีนักเรียนต่างชาติเนี่ยไปเรียนตรงนู้นค่อนข้างเยอะ และจูอะก็จะพักหอพักที่เป็นแบบมีแต่นักเรียนต่างชาตินะคะ คือนอกจากคนไทยแล้วเนี่ยก็จะมีคนอังกฤษอเมริการัสเซียแอฟริกาคือมาหมดทุกประเทศนะคะซึ่งเรื่องมันก็เกิดตอนที่จูอะกำลังจะไปหาอะไรกินข้างนอกกับแฟนเก่านะคะ และแฟนเก่าจูอะก็เป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยแหละเวลาคุยเราก็คุยกันเป็นภาษาไทย แล้วตอนนั้นจูจำได้นะคะว่าเราอ่ะมีเรื่องผิดใจกันค่ะ คือจูอะงอนนางอยู่ แล้วจูก็แบบบ่นเป็นชุดนะคะ ก็บ่นเป็นภาษาไทยไปค่ะว่าแบบเฮ้ยฉันรู้สึกไม่โอเคตรงนี้มากๆเธอทำให้ฉันเสียความรู้สึกสุดๆ แล้วบ่นตลอดทั้งทางระหว่างนั้นก็มีคนเดินพล่นพ่านใช่ป่ะทุกคน แต่อีนางนี่คือทำหน้าปลาตายอะทุกคนไม่ตอบโต้อะไรจูเลย มันก็เลยทำให้จูเนี่ยโกรธหนักกว่าเดิมนะคะ ก็เลยบอกเขาว่าพูดอะไรออกมาหน่อยได้ไหมพูดมันออกมาสิทำหน้าปลาตายทำไมพูดสิพูดพูดสิแล้วคือจูอะก็ย้ำคำนี้ตลอดทั้งทางค่ะก็แบบพูดสิพูดสิแล้วจูก็เริ่มรู้สึกตัวนะคะว่าแบบเอ้ยคนรอบข้างอะหันมามองจูตอนแรกก็เข้าใจว่าแบบเออเขาอาจจะอยากจะแบบใส่ใจเรื่องคู่ของเราหรือเปล่านะคะแต่พอจูหันไปมองสายตาเขาเขามองจูในสายตาแบบ เขามองจูแบบนี้จนจูมานั่งคิดอีกทีหนึ่งนะคะว่าเฮ้ยเราพูดอะไรออกไปทำไมเขาต้องมองเราแบบนั้น คือจูพูดคำว่าพูดสิพูดสิแล้วคือมันพูดจูพูดแบบเนี้ยตลอดทั้งทาง ซึ่งจูก็เพิ่งจะมาตระหนักถึงความหมายคำว่าพูดสิในความหมายสากลจริง ๆ แล้วมันแปลว่า ทุกคนลองนึกสภาพดูชาวต่างชาติสองคนแล้วเขาก็ตะโกนคุยกันแบบ อย่างเงี้ยแล้วมันตลอดทั้งทางอะ อย่างเงี้ยทุกคนคิดดูดิ แบบมันไม่ได้ปะคือก็เลยเข้าใจว่าทำไมคนเดินผ่านเขาต้องมองจูแบบ แล้วคือเขาคงงงว่าอีผู้หญิงคนนี้คือต้องการอะไรจากผู้ชายหรือเปล่าทำไมเธอต้องตะโกนพูดว่าตลอดทั้งทางด้วย มันเลยทำให้จูไม่กล้าพูดคำว่าพูดและคำว่าสิด้วยกันต่อหน้าสาธารณชนค่ะทุกคน แต่ถ้ากลับมาไทยอะก็โอเคอยู่แต่พออยู่ที่เมืองนอกที่ที่แบบว่าทุกคนใช้ภาษาอังกฤษคุยกันอะทุกคนนึกออกปะแล้วมันเป็นความหมายสากลที่แบบจูมั่นใจว่าเราทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ แล้วแบบ นั่นแหละค่ะ